ที โอ ที
โอ้นะคะเนาะ เรานี่ไม่รู้หรอกนะคะเนาะค่ะ เราก็ว่าตั้งสิ
ใครจะตั้งก็ไปตั้งไป
หืม
ใครจะอยู่ที่นี่ต่อก็ตั้งได้ ทีโอที
ค่ะ หน่วยงานไหนมานะคะเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนนะคะนะคะ ก็เราไม่รู้อะเนาะ เราไม่รู้ก็คือเราไม่ผิดใช่ไหมนะคะน้องบุญถินนะคะ หน่วยงานไหนมาใช่ไหม
อืม
รอบแล้ว เราสี่สิบห้า ตอนนี้สิบสองอยู่ เขียนใหม่ ค่ะวันนี้กี่วันแล้วนี่วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้ก็วันที่หก
มื้อแลงเด้อเฮามื้อแลง
อะไรมีอะไร
ขอบคุณนะคะ ที โอ ที เนาะ ทีโอทีมา
หน่วยงานไหนมาว่าซ่านเลยค่ะนะคะ น้องบุญถินพี่สาวเขียนหน่วยงานไหนมาค่ะ
อืม หน่วยงานไหนมาก็หน่วยงานไหนมาเถอะ
อืม
หัวเราะนะคะเนาะค่ะ
เขาจะว่าอะไร
ก็มันลงลงอันลงเสียเวอร์ไงนะคะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะค่ะอะไรนะค่ะใครมา นั่นแหละค่ะพี่นะคะค่ะหน่วยงานค่ะอะไรนะคะพี่สาวนะคะเดี๋ยวเด้อค่ะ <laughs> โน่นนะคะนะคะโน่นโน่นโน่นนะคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วเราก็รักษาหน้าบ้านนะนะคะเนาะค่ะ <laughs> อ่า เจ้าหน้าที่มา ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณย่าพี่สาวจ้านะคะ
เจ้าเจ้าใส่เขาให้ข่อยบ่หรือผู้ใดใส่
คุณดาวหกเก้าเก้าสาวน้ำนะคะ
ต่อ
ไอหัวม่วนแต้นะคะเนาะค่ะ
ไม่ใช่ต้อใส่บ่
อืม
คุณรัตนานะคะ
น้องฟานนี่นี่
ไอหัวตัวเองนะคะเนาะค่ะ
ของน้องฟาน
หัวเราะตัวเองนะคะ ขำตัวเองเขาเรียกว่าขำตัวเองนะคะ <laughs> อ่าเราไม่รู้อะค่ะว่าเป็นใครเนาะค่ะ เพราะว่าเราอยู่หน้าบ้านเราก็ระวังกันหมดนะใครไปใครมานะคะเนาะค่ะแปลกหูแปลกตาไม่ได้นะคะเนาะ
ฝั่งนี้ก็ยังอยู่นะคะ ตำส้มตำก็ยังอยู่เนาะ
มาอีเปรี้ยวมาขอบ
ฮะ
ขอบคุณนะคะคุณตาน้อยนะคะ
พี่ลาวันก็กำลังตำ
คุณตาน้อย
อ่า
ส้มต
มาแล้วค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณ
ำ
ค่ะขอบคุณตาน้อยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ คุณตาน้อยค่ะ ขอบคุณคุณครูหนิงด้วยนะคะที่เลี้ยงส้มตำ
เดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะคะ ส้มตำนะคะเดี๋ยวก็จะกลับแล
ส้มตำใกล้จะหมดแล้วนะคะ
้วนะคะ
ต้ม ขนมจีนเปล่า อันส้มตำขอบคุณส้มตำคุณครูหนิงค่ะ
ขอบคุณนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ประกลับ
กำลังคุยกับแอดไทยบ้านนอกแล้วค่ะเนาะ
หน่วยงานอะไร
เนาะ
ค่ะ
มาบอก
เออ
หน่วยงานอะไรมา
หนูนะ เออ กำลังคุยอยู่
อู้ น่ะผู้ใดมี
นี่ก็นะคะ
พี่บอกว่าเจ้าหน้าที่มา
ก็คุยกันว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนาะ
เออเจ้าหน้าที่ก็ก็ใช่เจ้าหน้าที่ไหมล่ะ
อันนี้ก็หกหก
แซ่บบ่ แซ่บบ่แม่ทิน
หัวเราะนี่นะคะเนาะค่ะ
อันนี้ก็ฟ้าอันนี้มันบ่ค่อยอยู่
เราอยู่นี่เป็นหูเป็นตาไม่รู้ใครเป็น
ฟ้ามันบ่ค่อยอยู่เตะ
อืม
ใครนะคะเนาะค่ะ
มันล็อกบ่ค่อยลงบ่
มันบ่ค่อยลงหรอกมัน
หัวเราะกันอยู่นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะเนาะค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ส้มตำก็ยังเหลือนะคะ ส้มตำแม่ออฟเนาะเดี๋ยวก็จะเก็บข้าวเก็บของแล้ว
เนี่ยจะให้พี่คิดถึงกกอกก็เป็นแบบนี้อันนี้นะ
บาทของเพิ่นข่อย
ค่ะ
อะไร
คมหลายบาทมือข่อย
บาทมือ ขอบคุณนะคะ
ที่หลังบ่ต้องซื้อแก้วนี่เด้อพี่ต้อง
อ่าสวัสดีค่ะ
มันบ่เป็น
ซื้อฟ้าโดม
สวัสดีค่ะนะคะเนาะค่ะ
ฟ้านี่มันบ่โอเค
กำลังคุยกับแอดไทยบ้านนอกนะคะเมื่อกี้ใครแปลว่าไงนะตัวอะไรมั่งนะไม่ออฟแปลเมื่อกี้นะคะ
หน่วยบรรเทาทุกข์
อ่า
บาทมือข่อย
บ
นั่นแหละ
พนนะคะ
ทำหน่วยงาน ที โอ ที นะจ๊ะ
โอ้
สื่อสารนะคะสื่อสาร
แม่ก็พูดแล้วไม่ได้พูดผิดนะคะ
สื่อสารเนาะไม่ใช่
บพน นะสองจุดสองมหนะคะ
ไม่ใช่ เป็นหน่วยงานราชการ
อ่า อะ
หน่วยงานสื่อสารเนาะสื่อสาร
ค่ะ
ดีค่ะขอบคุณคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตาน้อยมาแล้ว
มาเด
แต่บ้มน
อใครจะกินส้มตำเดี๋ยวแม่ออฟ
นะคะเนาะค่ะ
เหลืออยู่
จะกลับแล้วเด้
อ่า
กี่แก้วเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ
อ
เหลืออยู่สี่แก้วค่ะ ป้าไปบ้านแล้วก็อีกสามแก้วนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ
ขอบคุณเด้อค่ะคุณตาน้อยมาแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวช่องของหนูนานะคะหนูนาก็จะเปลี่ยน
พี่ละวันเข้าก็ได้เด้อ เข้าก็ได้ได้
ช่องของหนูนาหนูนาก็จะเปลี่ยน
เข้า
ปกอยู่นะคะขอบพระคุณค่ะคุณตาน้อยเลี้ยงน้ำนะคะคุณพิพัฒน์ตาแอดสบายทักทายคุณพิพัฒน์ตาค่ะ
คุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พี่ปัดนะคะ แอดสบายทักทาย
พีทีโฟนค่ะคุณกวินนาถหัวใจพลังบวกค่ะ
แอดแก้วใจนะคะขอบพระคุณค่ะ
ส้มตำหนึ่งจานว่ะพี่สาวบอกผ่านไลฟ์สดได้จ้าพี่สาวพ
ค่ะได้ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงฝนเป็นคุณช้างน้อยบี่อกนะคะเป็นเสียงเคลียร์บ้านนะคะ
สาวเอารสอะไรคะนะคะ
เป็นเสียงเคลียร์บ้านนะคะฝนตกนะคะเปล่าค่ะ
เขามาทำอะไรคะคุณดวงนภาค่ะแอดก็ไม่รู้นะคะเนาะค่ะค่ะคุณวรัญญา
เป็นเสียงเคลียร์บ้านพี่เขียวนะคะ บ้านพี่เขียวบ้านพี่เขียวค่ะเป็นเสียงเคลียร์บ้าน
นะคะ อ่า standby ไว้ค่ะคุณย่าฮาเร่ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณจ้าจ้าเอสขอบคุณค่ะคุณพี่ปัดบอก
standby อยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะพี่เอ็มจีนะคะคุณรัตนาค่ะ
คุณตาน้อยนะคะที่เลี้ยงน้ำยูทูบเบอร์ค่ะสิบห้าแก้วนะคะเหลืออีกสี่นะคะ
คุณดาวหกห้าเก้าภาษาอังกฤษแปลให้ด้วยเด้อนะคะเอฟ
เออเหลืออีกสี่ค่ะคุณทองพูน สวัสดีค่ะคุณพี่ทองพูนนะคะสวัสดีนะคะ
ซีที่รักจ้าเด้อค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาทักทายพูดคุยกัน เช้านี้นะคะเอสแก้ใจสวัสดีจ้าเอสแอรี่นะคะสวัสดีจ้า
เราก็ไม่รู้นะคะเราก็อยู่หน้าบ้านรอกันเนี่ยค่ะนะคะ
เอสแอรี่ขอบคุณค่ะ
ว่างยัง
ขอบคุณคุณกนองละอองนี่ไงพี่ทำไว้ให้อยู่มาเอา
กลับบ้านน้ำจะมาและน้ำเจ้า
พี่ทำไปก่อนเป็นหน่วยงานอะไรมาน้องปัน
อ๋อทำมาเลย
อืม
มาเล่นเหรอ
มาติดเน็ตแต่ว่า
อืม
ที่โอที่
ติดเน็ต
อ๋อค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะ
นึกว่าว่างให้ทำ ว่างไหมวันนี้
โอ้ วะเดี๋ยวค่ำๆนะ ค่ำๆค่ำๆ
ไม่ทำคำค
ทำให้ใครเอ่ย
ไม่ทำไม่ได้เหรอ
ยากลูก
ยากลูกบอก นัดใหม่วันพรุ่งนี้ถ้างั้นอ่ะ
จะทำสวยเหรอ
จะทำสูตร มีไหมสีดำ มีไหมสีด มีสีดำ อยู่บ้านไหมบ่ได้เอามา ที่ขนกลับบ้านมันรกตรงนี้เกินไป
บ้านไหน
บ้านนอน
ติดตั้งตรงไหนเหรอ ติดตั้ง
อยู่บ้านนอน คิดถึงน้องเสือพาไปจังเลยเนาะ
ไปไหน
อืม ไปสุรินทร์
เนาะ
อืม เสือพาไป ไปสุรินทร์
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่จะเก็บข้าวของแล้วนะคะพ่อเปา
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงนี้นะคะเนาะค่ะใครไปใครมานะคะ
จะขึ้นอะไรมาทำสวยเหรอ
ก็จะเห็นนะคะ
ไม่ได้เอาเล็บมา อืม เดี๋ยวก็เปลือง บ้านมันรกมากจนไม่รู้จะจะเก็บแบบจุดไหนก่อน
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะเริ่มเก็บบ้านจากจุดไหนก่อนมันรกเกิน
บัวละพันธ์คุณอารีค่ะสาวปานใครมาทำอะไรนะคะ
ดูบ้าน ไม่รู้จะได้เตรียมไว้คืนนี้
อ่ะเขามาติดอะไรไม่รู้นะ
โอเคนะ
เก็บข้าวเก็บของแล้วเด้
พี่นะคะนะคะ
ติดตั้งไวไฟ
อตำ
อ๋อ
กินข้าว
ส้มตำ
นะคะ
เช้าแล้วนะ
กินแล้วบ่ายแล้วเนาะ
ใครอยู่ใต้โต๊ะก็หลายคนอยู่นะคะหลายช่องนะคะเนาะหมดแล้วยังหนู
พรุ่งนี้เช้ากินข้าวเช้าแล้วนัดกัน ยังค่ะเหลืออีกสี่แก้ว
เอาน้ำหวานสีชมพูให้พี่หน่อยเหมือนน้อง
เหลืออีกสามแก้ว
เส้นมาหุงย่าง
สาวปานนะอยากกิน
อุ้ยเอาไว้ให้คนอื่นบ้าง
คนนั้นได้กินแล้วก็ลุกนะ
ค่ะ
<laughs> ยังไม่ครบกัน
ยังไม่ครบหรอคะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมดแล้วบอกคนเอาเส้นบะฮุ่งนะพี่น้อง
ค่ะแอดเหล่าคำ
เอาแล้วแม่
มาเอาเลยจ้าแตง
เอาแล้ว พ่อ
ตัว
หัวก็ไม่ไม่เอาบ่
มาเอาน้ำ
พ่อแล้ว
ไม่เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สหายไม่เอานะคะเรียกนางแล้วนะคะ
ค่ะ
ทางกันหอมนั่นแล้ว
อะไรแม่
เอา
เอาข้าวปุ้นข้าวปุ้นเออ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 
ขอบคุณหมดแล้ว
ข้าวปุ้นหมดแล้วเหรอ
จ้า
เอา
มาค่ะมาค่ะ
เอาปลาร้าดีกว่าน้ำปลาร้าตักแล้วเราเก็บแล้วเหรอ
เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
ยังไม่ได้เจ็บนาผมมาซื้อเอานะ
เป็นเจ้าหน้าที่มา เป็นเจ้าหน้าที่มานี่เนาะ
เอาน้ำปลาร้าปลาร้าปลาร้าขอมะนาวกับนี่หน่อย
เอาลูกเอาลูก
อ่า อ่า
เอา
เดี๋ยวกลับมา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
เป็นเจ้าหน้าที่มาติดเน็ต
พอออฟก็กำลังเก็บแล้วนะคะ
ติดเน็ตโอที
เพราะว่ากินอิ่มเรียบร้อยแล้วเนาะตำส้มตำนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้านเอาน้ำยัง
จีไม่มีแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณครูหนิงนะคะ ได้กินอิ่มหนำสำราญนะคะ
ฮะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณครูหนิงขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ